เป็นการช่วยเหลือกัน เห็นบางท่านตะกี้ผมช่วยป้องกันตัวเองนะครับ คือถ้าจะมีโควิดในประเทศไทยก็อย่า
นะครับทราบว่าน้องจะร้องเพลง Happy Birthday ให้ด้วยนะครับ คุณสุทัศน์พงศ์สุทัศน์นะครับเชิญครับตามลำดับครับ เชิญคุณประกาศพันธ์ ศึกษา แล้วแต่นะครับว่า เป็น คุณประกาศ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม ร้อย
ครับเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปก็จะเป็นตั้งแต่
โอเคค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
ครับเรียบร้อยแล้วก็เป็นชุดต่อไปก็จะเป็น
ฮะ
คุณสุภาวดีนะครับศูนย์ ศูนย์หกสามนะครับคุณสาชินีครับ
ถูกไหมคะ ถ่ายรูปก่อนมั้ยถ่ายรูปก่อนโอเคค่ะหนึ่งสองสาม
ศูนย์แปดเจ็ดแจ่มจันทร์ศูนย์แปดแปดคน ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปตั้งแต่เบอร์ศูนย์เก้า ลำดับสุดท้ายนะครับหนึ่งสี่สองนภาพร หนึ่งห้าแปดสุมารี หนึ่งเจ็ด
ที่นะครับที่น่าจะไม่มีรุ่นดีๆนะครับก็คือ การมอบทุนการศึกษาให้บุตร ธิดาของแคดดี้นะครับ ก็ปีนี้จริงๆก็เป็นปีพิเศษโอเคฮะก็ก็ก็ยังดีนะครับว่าพวกเราก็มีหลายหน้าที่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตั้งแต่ปีไหนเพราะว่าทางคุณสงกรานต์เนี่ยน่าจะเป็น อนุกรรมการที่เก่าที่สุดแล้วแต่ไม่แก่ที่สุดนะครับก็ถามว่าปีไหนก็นะฮะก็ท้ายสุดก็ขอยินดีกับน้องๆทุกคนนะให้เกิดจากเรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดที่จังหวัดเราเราจะโดนล็อกดาวน์ก็จะเดือดร้อนกันหมดนะครับก็คงฝากไว้ขอบคุณฮะ
เชิญนะครับ หมด ครับ ก็นะครับก็ ต่างคนต่างช่วยกันสุดท้ายแล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันนะครับแค่ที่จะมีข้อเสนอ ผมจะเอาไมค์ไปให้นะครับ ตอนผมประชุมในสครับไปล้างกับอ่างน้ำวันนี้
ขอกดไลค์